สวัสดีครับผมนายนิพนธ์ นาสานามสามแปดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสามสี่ครับ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เป็นวันอาทิตย์ซะด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของผมนะครับ ผมเกิดวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็เวียนบรรจบมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันอาทิตย์ สามสิบเอ็ด มีนาคม อ่า ยี่สิบสอง ปีเต็มแล้วครับของผมสำหรับผมนะครับ ก็จะเริ่ม ยี่สิบสอง ต่อไปนะครับ สิ้นจนถึงเดือนมีนาคมต่อไปนะครับ ก็มาใช้ชีวิตอย่างนี้นะครับ ให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด ก็วันนี้ก็ไปวัดนะครับ วัดอ่าเหล่ากล้วยนะครับ ก็ไปทำบุญมานะครับ ก็หมดไปเยอะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็ทำบุญนะครับ ทั้งวัน แล้วก็กลับมานะครับ ก็มาอยู่ที่บ้านนะครับ ก็มาเลี้ยงพ่อกับแม่นะครับ ก็ ก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรมากนะครับ ท่านบอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูก ท่านบอกอย่างนี้ แม่ไม่กินหรอกเปลืองเงิน แกว่าอย่างนี้ผมก็เลยซื้อสิ่งเล็กๆน้อยๆมาให้แกกินนะครับ <laughs> แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายแล้วของการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ สรุปผลนะครับ แต่ละวันว่าทำอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นคลิปสุดท้ายครับ กิจกรรมนี้ที่อาจารย์ได้ทำนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากครับ ฝึกให้พวกผมนะครับ มีความรับผิดชอบนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ก็คงจะไม่ได้เจอกันอีกนานนะครับ ก็ อ่าหรือว่าอาจจะทำต่อไปก็ได้นะครับ เพื่อเตือนตัวเองนะครับไว้ว่าในแต่ละวันมีอะไรให้ทำบ้างนะครับ ว่าตัวเองทำอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ที่มีกิจกรรมดีๆให้ทำอย่างนี้นะครับ อ่าก็คงจะลานะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ก็ลาด้วยอายุ ยี่สิบสอง ปีเต็มนะครับ ก็สวัสดีครับอาจารย์สวัสดี